สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควันหลง จากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยังมีต่อเนื่องนะครับ แรกสุดคะแนน ในไม่ไว้วางใจและไว้วางใจไม่เท่ากันครับ นายกรัฐมนตรีได้น้อยกว่าธรรมรัตน์ธรรมนัสพรหมเผ่า อนุทินมามากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนที่ถูกไม่ไว้วางใจมากและมีคะแนนที่ต่ำที่สุดก็คุณณัฐพลทีพสุวรรณอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ อันนั้นเป็นเรื่องงูเห่าเป็นเรื่องความขัดแย้งเป็นเรื่องไม่ไว้วางใจในแต่ละพรรคการเมืองครับประชาธิปัตย์ก็ไม่ลงคะแนนงดออกเสียงให้แก่จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เพื่อไทยก็มีงูเห่าสองตัวตัวเดิม ก้าวไกลมีสี่ตัวมีงูเห่าสี่ตัวออกมา ไว้ไว้วางใจแก่ฝ่ายรัฐบาล พรรคเพื่อชาติก็มีนะครับในพรรคพลังประชารัฐก็แทงข้างหลังพรรค ภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐหกคนนะครับไม่ไว้วางงดออกเสียงคุณศักดิ์สยามชิดชอบ นี่เป็นเรื่อง การเมืองน้ำเน่านะครับการเมืองน้ำเน่าผมคิดว่าพรรคการเมืองสมาชิกของพรรคจะต้องเคารพมติพรรค ถ้าใครไม่เคารพมติพรรคก็ต้องมีการประชุมพรรคเพื่อจะขับสสคนนั้นออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้นก็ทำลองดูนะครับตั้งแต่ก้าวไกลตั้งแต่เพื่อไทยตั้งแต่ประชาธิปัตย์เพื่อชาติ เอาไปมาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับผมเลยคิดว่าในการเลือกตั้งต้องพินิจพิเคราะห์ ว่าจะเลือกพรรคไหนมาเป็นตัวแทนให้มาทำแทนตนเองจะเลือกสสส่วนตัวคนไหนมาเป็นสส ต้องคำนึงถึงอุดมการณ์จุดยืนในทางการบ้านการเมืองครับ ผมคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ มองในด้านดีนะครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจของคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย เรื่องอภิปรายในสภาเสร็จเรียบร้อยครับแต่เรื่องดังกล่าวท่านประเสริฐจันทรรวงทองจะนำเรื่องไปยื่นต่อปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเมื่อปปชวินิจฉัยว่าเอาคนหรือไปแทรกแซงเอาคนของตนเองไปดำเนินการในอคสมีลักษณะทุจริตก็ปปชมีมติอย่างไรก็จะส่งไปที่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คงนอนไม่หลับหรอกครับเพราะว่าประธานอคสเนี่ยเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์คุณไปแก้ตัวอยู่ที่ปปชก็แล้วกันอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ออกจาก ออกจากสภาแล้วก็ดำเนินการเหมือนกับผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจพลตรีสนั่นขจรประสาทปิดบังทรัพย์สินสี่สิบห้าล้านครับต่อมาปปช ได้รับเรื่องต่อไปก็วินิจฉัยเก้าต่อศูนย์และก็ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัด สิทธิ์ในทางการเมืองของพลตรีสนั่นห้าปีนะครับนั่นคือตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาอีกประการหนึ่งครับที่เป็นเรื่องฉาวโฉ่น่าติดตามก็คือเรื่องตั๋วช้างในวงการตำรวจในการโยกย้ายเลื่อนขั้นนะครับผมอยู่กับตำรวจมาหลายคนบางทีเป็นรองผู้กำกับสิบสี่ปีสิบห้าปี เพื่อนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัวเองยังพันตำรวจโทอยู่ครับเป็นวงการที่น่าเกลียดน่าขยะแขยงที่สุดใครรู้จักมีเส้นมีสายจะทำงานดีไม่ดีอย่างไรก็เข้าไปสู่ตำแหน่งเรื่องตั๋วช้างเนี่ยครับมันเป็นช้างจริงๆประชาชนตาสว่างนะครับว่ามีการแทรกแซงจากใครต่อใครในแผ่นดินนี้ที่ใหญ่โตไม่มีที่สิ้นสุดจึงทำให้วงการสีกากีมีรอยด่างรับราชการสี่ปีจากพันตำรวจโทพันตำรวจเอกเป็นพลตำรวจโทมันก็หายากนะครับไม่ทราบว่าจบเหาะเหินเดินอากาศมาจากไหนจึงขอชมเชยการทำงานของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกคนนะครับที่ออกมาแสดงความกล้าหาญในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแม้จะแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองไม่ได้เพราะว่าการยกมือการลงคะแนนมันสวนกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนแต่การเมืองนอกสภาซึ่งผมพูดอยู่เสมอว่า นับตั้งแต่วันนี้จะร้อนแรงร้อนแรงและร้อนแรงยิ่งขึ้นครับทั่วประเทศเมื่อวานนี้ชุมนุมกันทั่วประเทศขอนแก่นในกรุงเทพจะแพร่สะพัดเป็นเป็นไฟลามทุ่งนะครับเพื่อแสดงพลังของประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงระบบตัวแทนเลือกไปแล้วอภิปรายแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณยัง ดูแลบริหารราชการแผ่นดินทำให้ประเทศชาติถอยหลังลงคลองไม่มีทางที่จะเอาเขาออกได้นอกจากการเมืองนอกสภาเท่านั้นครับวันนี้ผมไม่ได้มายุยงนะครับแต่มาปลุกระดมโดยเฉพาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ